สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่สินก็สิพามาเบิ่งพ่อวัดก้นจิโป่ม บ่ไปก้นไกลดอกก้นอยู่รอโฮมเขียบนี่อยู่เฮียนนี่แหละนี่พ่อวัดก็ได้ ได้แล้ว เริ่มก้นแล้วมันก็ได้สี่ห้าโต ก้นอยู่หัวกันไดเฮียนนี่แหละ ได้จักโตแล้วยี่วัด
ห้าหกโอ้
ห้าหกโต <laughs> นี่แหละก้นอยู่ใต้โฮมเขียบนี่แหละนี่ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮา บ่ไปหาไกลดอกหาขี้ป่มก็หาอยู่รอนี่แหละ น้ำ ฝนมันนั่น เฮิมคักหลาย จิป่มก็ขึ้นมาอยู่เดินบ้าน พวกพ่อวัดกำลังกลยุกยุกยุกอยู่โต๊ะรอป้าดอกไม้ <laughs> ยามมื้อแลงฮ้องจนว่าบ่ได้ยินหยังมีแต่เสียงจิป่มฮ้อง แซวแซวอยู่ วิถีชีวิตบ้านเฮา หากินง่ายๆช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด จิป่มอ่นอยู่เลาะเฮียน ก็ก้นกินไป กินของตลาดบ่ได้แล้วเอ้าพอแล้วพอแล้วโอ้ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้แหม นี่ล่ะโอ้ ปาดโธ่ไปหมกใส่ดอกกล้วยเนาะ หมกใส่ดอกกล้วย
ลูกพันธุ์ทั้งสองหู
โอ้ถือดอกไม้บ่นอนเนาะ
บ่นี่หู
จิป่มจิป่มมันก็มาส้มสวน ส้มดอกไม้ <laughs> ฮะเห็นโตไปเห็นโตไป
ตัวนี้ นั่นเอาท้ายทั้งหูนะ
โอ้ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ตัวแม่โอ้ตัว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  โอ้ได้อีกแล้ว
มันซ้อนกัน
ซ้อนกันพอนะ หลายหลาย ยามมื้อแลงห้องแซวแซวอยู่ นี่ก้นอยู่ข้างรีสอร์ทร้อยปีแอดเสรีนี่ล่ะ อืมขวยหนึ่งอีกอะโอ้เพียขวยนี่ขวยใหญ่ ฮะขวยบักใหญ่เลย บักใหญ่เลยขวยนี่ กินจั่งซี้แหละจ้าบ้านเฮา กินง่ายๆ สิป่นก็ได้ สิหมกก็ได้ จิป่ม มันเป็นอาหารพื้นบ้านแต่เฒ่าเก่าโบราณเฮา จิป่ม อีหลอเพิ่นก็เอิ้นจิป่มก็อ้าวตื่นแท้ตื่นแท้ ได้อีกแล้ว โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ตัวบักใหญ่เลยอ้าวหักขาดีดออก เออจะเฮ็ดปากเบี้ยวนำจิโป่มหลาย
กัดมือ
<laughs> โอ้ย วิถีชีวิตบ้านบ้านเฮา อยู่แบบเรียบง่าย กินง่ายๆช่วงโควิด อ้าวเบรกก่อนข้างรีสอร์ททั้งนั้นอีกแล้วไป สิพานำไปเบิ่งพ่อวัดอีกอ้าว อ้าวยับมานี่เอ้าขวยใหญ่ขวยนี่ก็ขวยใหญ่
สองควยนี่ควยนี่ควย
สองขวยขวยบักใหญ่เลยโอ้ แม่ข่อยเอ้ย นี่แหละพี่น้องชีวิตบ้านเฮา ทางนี้ก็เป็นอ่างบักหอยแล้ว อยากกินหอยก็มางมมาอยู่นี่อยากกินจิโป่มก็ก้นอยู่รอนี่อยากกินเห็ดปวกก็เก็บเอาอยู่รอ ใต้ข้างบ้านนี่แหละจ้า นั่นเรากล
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ตัวแม่พะนั้นแล้วว่า ตัวแม่ไข่พร้อมอ้าว <laughs> เออ เอา ยายสินกับผ้าชม ประวัติก้นจิโป่มซ้ำนี่แหละจ้า ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนี่ได้จ้าสวัสดีค่ะ